สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เรื่อง ศึกษาวิธีการเตรียมตำรับขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็นด้วยน้ำมันเมล็ดกระบกครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานเรื่องนี้นะครับ จากการสังเกตในชุมชน มีการนำเมล็ดกระบกมารับประทานเป็นอาหารว่าง ในครั้งนี้พวกกระผมก็ได้นำมารับประทานด้วย พบว่าเมล็ดกระบกมีความหอม กรอบ มัน หวานนิดๆ จากเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดแนวคิดเพื่อจะเพิ่มมูลค่ากับเมล็ดกระบกครับ พบว่าเมล็ดกระบกมีน้ำมันจากการสกัดมากถึงร้อยละ หกสิบเก้าจุดหก มีลักษณะแข็งตัวที่อุณหภูมิห้อง มีกรดลอริกและไมริสติกครับ หลังจากนั้นก็ได้สังเกตในห้องเรียน มีเพื่อนได้ใช้วาสลีนมาทาลงบนผิวและริมฝีปากเพื่อให้ผิวไม่แห้ง นุ่ม ชุ่มชื่น จากนั้นก็ได้ศึกษาสมบัติของสารแต่ละชนิดครับ แล้วนำมาทดลองทำเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เรื่อง ศึกษาวิธีการเตรียมตำรับขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็นด้วยน้ำมันเมล็ดกระบกครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานเรื่องนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการเตรียมตำรับขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็นด้วยน้ำมันเมล็ดกระบก สอง เพื่อเพิ่มมูลค่ากับเมล็ดกระบกครับ
วิธีดำเนินการทดลองในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เรื่องศึกษาวิธีการเตรียมตำรับขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็น ด้วยน้ำมันเมล็ดกระบก มีลำดับขั้นตอนดังนี้ค่ะ ตอนที่ หนึ่ง การสกัดน้ำมันเมล็ดกระบก นำเมล็ดกระบกที่มีสีน้ำตาลไปคั่ว พักทิ้งไว้ให้เย็น แกะเอาแต่เนื้อสีขาว ชั่งให้ได้ หนึ่งร้อย กรัม นำไปโขลกให้ละเอียด รองด้วยผ้าขาวบาง นึ่งด้วยความร้อน แปดสิบ องศาเซลเซียส นำไปบีบอัดด้วยเครื่องบีบอัดมือได้น้ำมัน สี่สิบ กรัม วางทิ้งไว้จะแข็งตัวที่อุณหภูมิปกติ มีสีขาว ขุ่น นวล หลอมที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ตอนที่ สอง วิธีการเตรียมตำรับขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็น ตำรับที่ หนึ่ง และตำรับที่ สอง มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ สารกลุ่ม เอ ได้แก่ ขี้ผึ้ง พาราฟิน วัสลีน สารกลุ่ม บี ได้แก่ เมนทอล น้ำมันสะระแหน่ ผลิตภัณฑ์น้ำมัน วิตามิน อี สารกลุ่ม ซี ได้แก่ ฟีนอกซีเอทานอล สารกันเสียในเครื่องสำอางค่ะ ตอนที่ สาม วิธีการเตรียมตำรับขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็น ด้วยน้ำมันเมล็ดกระบกของตำรับที่ สาม และตำรับที่ สี่ จะมีส่วนผสมเหมือนตำรับที่ หนึ่ง และตำรับที่ สอง เราจะเปลี่ยนจากพาราฟินเป็นน้ำมันเมล็ดกระบกแทนค่ะ วิธีการทำทั้ง สี่ ตำรับ หนึ่ง หลอมสาร เอ จนเข้ากันดี สอง ชั่งสารกลุ่ม บี ใส่บีเกอร์ จากนั้นคนจนละลายเข้ากันดี สาม รอสารกลุ่ม เอ อยู่ที่อุณหภูมิ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศาเซลเซียส จากนั้นเทสารกลุ่ม บี ลงในสารกลุ่ม เอ และตามด้วยสารกลุ่ม ซี ค่ะ สี่ เมื่อถึงจุดแน่นแฟ้นจึงเทลงภาชนะบรรจุค่ะ ผลการทดลองเราจะได้ลักษณะทางกายภาพของทั้ง สี่ ตำรับคือ มีลักษณะสีขาว ขุ่น นวล ความรู้สึกเมื่อทาลงบนผิวของตำรับที่ หนึ่ง และตำรับที่ สาม ทาแล้วจะรู้สึกถึงความมัน ลื่น บางเบา ไม่ให้ความรู้สึกเย็นหลังทาทันที แต่จะเกิดความเย็นเล็กน้อยค่ะ ตำรับที่ สอง และตำรับที่ สี่ ทาแล้วจะรู้สึกถึงความมัน ลื่น บางเบา ไม่ให้ความรู้สึกเย็นหลังทาทันที แต่จะเกิดความเย็นขึ้นมากเมื่อทาลงบนผิวได้ สิบห้า วินาทีค่ะ สรุปผลการทดลองตอนที่ หนึ่ง จากการบีบอัดเมล็ดกระบกแห้ง หนึ่งร้อย กรัม ได้น้ำมัน สี่สิบ กรัม วางทิ้งไว้จะแข็งตัวที่อุณหภูมิห้อง มีสีขาว ขุ่น นวล หลอมที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ตอนที่ สอง ตำรับขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็นของตำรับที่ หนึ่ง และตำรับที่ สอง จากการทดลองพบว่าเราจะได้ ointment ที่มีลักษณะเป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลว มีความคงตัว เมื่อปล่อยทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีสีขาว ขุ่น นวล เมื่อทาลงบนผิวแล้วจะรู้สึกถึงความมัน ลื่น บางเบา ตำรับที่ สอง จะมีความเย็นมากกว่าตำรับที่ หนึ่ง ค่ะ ตอนที่ สาม ตำรับขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็นด้วยน้ำมันเมล็ดกระบกของตำรับที่ สาม และตำรับที่ สี่ จากการทดลองพบว่าเราจะได้รับ ointment ที่มีลักษณะเป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลว มีความคงตัว เมื่อปล่อยทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีลักษณะเป็นสีขาว ขุ่น นวล เมื่อทาลงบนผิวแล้วจะรู้สึกถึงความมัน ลื่น บางเบา ตำรับที่ สี่ จะมีความเย็นมากกว่าตำรับที่ สาม ค่ะ
อภิปรายผลการทดลอง ตอนที่ หนึ่ง การสกัดน้ำมันเมล็ดกระบก จากการบีบอัดเมล็ดกระบกแห้ง หนึ่งร้อย กรัม จะได้รับน้ำมันเมล็ดกระบก สี่สิบ กรัม ที่เป็นของแข็ง ณ อุณหภูมิห้อง มีสีขาวนวล มีจุดหลอมเหลวที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณทิติสุดาตระกูลหงทิพย์ที่กล่าวว่า การบีบอัดแบบไฮดรอลิก พบว่าที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส จะให้ไขกระบอกสูงสุดร้อยละ หกสิบหก มีจุดหลอมเหลวที่อุณหภูมิ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียส ตอนที่ สอง ตำรับขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็น ในตำรับที่ หนึ่ง และตำรับที่ สอง มีการใช้ส่วนผสมที่เหมือนกัน ต่างกันแค่ปริมาณสารที่ให้ความเย็น หลังจากทาขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็นลงบนบริเวณริมฝีปากแล้ว ในตำรับที่ สอง เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า วินาที จะมีความเย็นเกิดขึ้นมากกว่าตำรับที่ หนึ่ง ค่ะ เนื่องจากตำรับที่ หนึ่ง ใช้เมนทอล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัม แต่ตำรับที่ สอง ใช้เมนทอล ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ กรัม รวมถึงสารที่มีฤทธิ์เย็นอย่าง peppermint oil ในตำรับที่ หนึ่ง ใช้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์สอง กรัม และตำรับที่ สอง ใช้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กรัม ตอนที่ สาม ตำรับขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็นด้วยน้ำมันเมล็ดกระบก ได้เปลี่ยนแปลงส่วนผสมที่ใช้จากพาราฟิน เป็นน้ำมันเมล็ดกระบก เนื่องจากมีลักษณะทางกายภาพที่คล้ายคลึงกับพาราฟิน ทั้งยังมีคุณสมบัติที่ช่วยในการชะลอการเสื่อมสภาพของผิวอีกด้วย จึงตั้งตำรับขี้ผึ้งทาผิวสูตรเย็นด้วยน้ำมันเมล็ดกระบก จากตำรับที่ หนึ่ง และตำรับที่ สอง เป็นตำรับที่ สาม และตำรับที่ สี่ หลังจากทาลงไป สิบห้า วินาที ในตำรับที่ สี่ จะมีความเย็นเกิดขึ้นมากกว่าตำรับที่ สาม เนื่องจากมีการใช้สารปริมาณความเย็นที่ต่างกัน ในตำรับที่ สาม จะเท่ากันกับตำรับที่ หนึ่ง และตำรับที่ สี่ จะเท่ากันกับตำรับที่ สอง ในการตั้งตำรับจะหลอมวัตถุดิบจากตัวที่มีจุดหลอมเหลวสูงก่อน และหลอมตัวที่มีจุดหลอมเหลวต่ำกว่าตามลำดับลงมา ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณจักริดอังสุธร ที่กล่าวว่าค่อยๆหลอมละลายส่วนผสมทีละตัว จึงเติมส่วนผสมลำดับต่อไป วิธีนี้จะช่วยให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดีเป็นเนื้อเดียวกันอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าๆกัน จะได้รับ ointment ที่มีลักษณะกึ่งแข็งกึ่งเหลว สีขาวขุ่น มีความคงตัว เมื่อทาแล้วให้ความรู้สึกมัน นุ่ม ลื่น บางเบา และเย็นค่ะ
ครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ